อุ่นมากอันเนี้ย ออนเซ็นที่แท้เลยนึกว่าอยู่ซาวน่า
ไม่ว่าจะเป็นการ กระชับนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าเพิ่มคอลลาเจน
มันมีแรงต้านเหมือนมันกระชับอะค่ะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนสีเมื่อกี้น้องถ่ายรูปให้ดูมันแตกต่างจากครั้งแรกเลยนะสีแบบน้องออกชมพูละ
ก็ผู้หญิงหลายคนนะคะไม่ใช่แค่คุณแม่ที่หลังคลอดแต่ว่าอาจจะเป็นผู้หญิงที่อายุเยอะหน่อยอะไรค่ะอาจจะมีปัญหาในส่วนนั้นได้นะคะเป็นปัสสาวะเล็ดมีลมออกมาไม่กระชับสีไม่สวยอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราดูแลสุขภาพตั้งแต่วันนี้เนี่ยเราก็จะลดปัญหาลดความเสี่ยงในอนาคตได้ค่ะ
มีหัวในใช่ไหมช่วยข้างในอ่ะน้องสาวกระชับ แล้วก็ข้างนอกช่วยในเรื่องของสีด้วยแม่
เชื่อได้เลยว่าถ้าใครทำออกไปแล้วจะแบบว่ารู้สึกว่าเออฉันเป็นสาวจริงๆนะคะอยากให้มาทำกันค่ะไม่เจ็บเลย
อันนี้วนรอบนอกก็โอเคหน่อยเมื่อกี้แบบว่าข้างในก็จะรู้สึกอุ่นๆจุกๆนิดนึง
มีความจุก